แคสเปอร์ สารกำจัดแมลงศัตรูพืชแบบซอง สีม่วง พกง่าย ใช้งานสะดวก ละลายน้ำได้ดี ออกฤทธิ์เลือกทำลาย ใช้กำจัดแมลงปากดูด เช่น เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล เพลี้ยอ่อน เพลี้ยจักจั่น และเพลี้ยไก่แจ้ ทั้งระยะตัวอ่อนและตัวเต็มวัย มีคุณสมบัติถูกตัวตาย กินตาย และดูดซึมผ่านใบได้ดี จึงควบคุมแมลงศัตรูพืชได้ยาวนาน เพียง 10 กรัม ผสมน้ำ 20 ลิตร ยับยั้งกระบวนการกินของแมลง ทำให้แมลงหยุดกิน และอดอาหารตายใน 2-3 วัน ฉีดพ่นได้ทั้งในนาข้าว พืชไร่ ผัก ไม้ผล และไม้ดอกไม้ประดับ พบกับแคสเปอร์ได้ที่ร้านโชคชัยธานีทั้ง 5 สาขา ได้แก่ บริษัทโชคชัยธานีจำกัด จังหวัดสุพรรณบุรี 063-474-3399 บริษัทโชคชัยชัยนาท จังหวัดชัยนาท 099-354-1133 บริษัทโชคชัยเกษตรสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี 094-929-4999 ร้านโชคชัยลาดตาล จังหวัดสุพรรณบุรี 099-063-7007 ร้านก่อโชควัฒนา อำเภอดอนเจดีย์ จังหวัดสุพรรณบุรี 099-061-6060 และร้านเคมีภัณฑ์ชั้นนำในพื้นที่ เจอเพลี้ยจบด้วยแคสเปอร์